สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำที่รดน้ำต้นไม้ด้วยงบ 0 บาทครับ ปัญหาสำคัญของ ผู้เลี้ยงบอนไซต้นเล็กๆไม้เล็กๆไม้กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับบอนไซไม้จิ๋วต่างๆครับเรามักจะประสบปัญหาเรื่องรดน้ำต้นไม้ถ้าเรารดด้วยสายยางหรือรดด้วยฝักบัวก็จะทำให้วัสดุปลูกหรือดินหรือหินหรือมอสที่แปะหน้ากระถางมันเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับหรือการใช้ฟอกกี้ที่จะมาใช้ฉีดบริเวณโคนต้นไม้บางครั้ง น้ำไม่เพียงพอหรือใช้เวลามากนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้ครับปัญหา2อย่างนี้นะครับคือน้ำไม่พอหรือ วัสดุปลูกกระเด็นพวกนี้ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆครับการรดน้ำต้นไม้บอนไซเล็กๆนี่นะครับหรือไม้จิ๋ว เราจำเป็นต้องรดน้ำให้ น้ำเนี่ยไหลออกก้นกระถางนะครับซึ่งถ้าเราใช้ฟอกกี้อย่างเดียวน้ำจะติดแค่บริเวณด้านหน้า น้ำไม่ลงไปถึงด้านล่างข้างล่างนะครับ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้หรือถ้าเราใช้วิธีการรดน้ำโดยใช้ฝักบัวหรือใช้สายยางก็จะทำให้วัสดุปลูกกระเด็นนะครับวันนี้ลองมาทำ ที่รดน้ำต้นไม้แบบง่ายๆนะครับก็คือขวดน้ำที่เหลือใช้นะครับนำมาทำเป็นที่รดน้ำแบบง่ายๆเลยนะครับด้วยการ แกะฝาออกมานะครับแล้วก็เจาะรู ด้วยวัสดุอะไรก็ได้นะครับใช้เจาะ ผมแนะนำให้เจาะจากด้านในนะครับถ้าฝาอยู่แบบนี้นะครับเจาะจากด้านในออกมานะฮะ จะเจาะกี่รูก็ได้นะครับแล้วแต่เรารูไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ รูพวกนี้นะครับจะคล้ายๆ ฝักบัว เล็กๆเลยนะครับ ผมก็ลองเจาะอยู่ประมาณ8รูนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะฮะแล้วเราสามารถควบคุมได้ด้วยการบีบน้ำเนี่ยนะครับ ครับอันนี้ รดน้ำไปนะครับวัสดุปลูกมันจะไม่กระเด็นเลยนะครับแล้วก็ รวดเร็วกว่าฟอกกี้น้ำจะไหลลงก้นกระถางเลยนะครับ แล้วเราสามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ด้วยนะครับ คือไปได้รอบกระถางเลยนะฮะ แล้วไม่ค่อยหกเลอะเทอะด้วยนะครับ การรดน้ำต้นไม้พวกนี้นะครับจำเป็นต้องรดให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลยนะครับ มิฉะนั้นต้นไม้ตายนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกในบ้านชายคาหรืออะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งเนี่ย 4-5 วันเราต้องไปให้โดนแดดนะครับการที่ต้นไม้ปลูกในบ้านนะฮะ เราต้องรดน้ำให้เยอะด้วยถ้าปัญหาส่วนมาก 90% เลยนะฮะ ที่เลี้ยงต้นไม้แล้วตายเนี่ยมาจากใช้ฟอกกี้รดนะครับแล้วก็ฟอกกี้ จะทำให้บริเวณ น้ำเนี่ยติดอยู่แค่หน้ากระถางติดที่หินหรือติดที่มอสในกรณีที่มีมอสแปะนะครับ ก็จะทำให้ น้ำไม่ซึมลงไปข้างล่างแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ เราสามารถควบคุมน้ำ ไปได้รอบกระถางนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเลอะนะครับแล้วก็ให้ น้ำเนี่ย ไหลออกก้นกระถางนะครับ บอนไซของท่านก็จะ เลี้ยงได้ งามนะครับเพราะว่าเราได้น้ำเพียงพอแสงแดดที่เพียงพอก็เป็นปัจจัยหลัก ที่ทำให้บอนไซอยู่รอดได้นะครับ วิธีนี้นะครับก็ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นบอนไซต้นเล็กๆนะครับอาจจะเป็นพันไม้ชนิดอื่นๆอีกก็ได้ที่เราต้องการควบคุมปริมาณน้ำ ป้องกันวัสดุกระเด็นออกมาพวกนี้นะครับรดน้ำได้เพียงพอพวกนี้เราก็ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่นำเสนอวันนี้ครับ สวัสดีครับ